สวรรค์หออารักษ์มาจับคนของจวนเว่ยอูโหว กล้าถีบประตูจวนเว่ยอูโหวเข้าไป ใต้เท้าผู้นี้วันนี้ไม่เหลือชีวิตกลับบ้านแน่ เออ รอก่อนเถอะ พวกเจ้ารอไปก่อน หน้าไม้ต้าหวง นั่นมันอาวุธของกองทัพนี่ ตึบ ไอ้โจรกบฏ เว่ยอูโหว เจ้าต้องการอะไรกันแน่ ความตายอยู่เบื้องหน้า ยังกล้าเข้าไปเผชิญ คนผู้นี้อยากตายชัดๆ หยุดเดี๋ยวนี้ ข้าน้อยคือพ่อบ้านจวนเว่ยอูโหว ใต้เท้าอุตส่าห์มาเยือนถึงหน้าประตู ประกาศชื่อสำนักตระกูลหน่อยจะเป็นไร ไม่แน่ไอ้หมอนี่อาจจะมีสำนักเซียนหนุนหลังอยู่ ลองสอบถามดูก่อนค่อยว่ากัน เจ้าคือพ่อบ้านจวนเว่ยอูโหว ถูกต้อง งั้นก็ถูกแล้ว ข้าคือผู้ตรวจการหออารักษ์ วันนี้มาหาเจ้านี่แหละ เจ้าสร้างเรื่องไว้ ไปกับพวกเราสักเที่ยวสิ สร้างเรื่อง เรื่องอะไรล่ะ แปลกจริง นี่ข้าจะกลัวอะไร หออารักษ์นับเป็นอะไรกัน ก็แค่สำนักมือปราบที่ล่มจมไปนานแล้ว มีสิทธิ์อะไรมายุ่งเรื่องของข้า ชึบ เจ้าบอกว่าหออารักษ์ล่มจมไปแล้ว ไท่จูมีฎีกาชัดเจน หากต้าโจวยังคงอยู่อีกหนึ่งวัน หออารักษ์ก็คงจะอยู่อีกหนึ่งวัน ลูกหลานเบื้องหลังจะละทิ้งหออารักษ์ไปมิได้ หออารักษ์ไม่เคยล่มสลาย ใช่ หออารักษ์ยังคงอยู่ หออารักษ์ที่ทวงความยุติธรรมให้ราษฎรกลับมาแล้ว หออารักษ์ยังคงอยู่ เอ๊ะ เจ้าหน้าที่เย่ เฮ้อเฮ้อ ขี้หมาเถอะ คิดจะแตะต้องข้า มาแข่งกันไหมล่ะว่าหมัดใครหนักกว่ากัน ที่แท้ก็ไอ้ขยะที่ไม่ได้มีสำนักเซียนหนุนหลัง วันนี้แหละข้าจะฆ่าเจ้าซะ เจ้าปฏิเสธการจับกุม เปล่าเลย ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเจ้าต้องการจะจับข้าหรือไม่ แต่มันเป็นเรื่องที่ว่าข้าจะปล่อยเจ้าไปหรือเปล่า เด็กๆ กระทืบมัน แย่แล้ว เจ้าคนโฉดชั่วพวกนี้ไม่ได้เห็นหัวหออารักษ์เลย สามคนนั้นดูเหมือนกำลังคิดหนัก แต่หากรอจนกว่าเขาจะตัดสินใจลงมือ ก็คงไม่ทันการแล้ว มาสิ หยุดนะ พวกเจ้ารู้หรือเปล่าว่าคนที่กำลังจะทำร้ายอยู่นั่นคือเย่หนิง ผู้ที่ชักนำแสงแห่งปราชญ์ เขียนกวีสะเทือนแผ่นดินเย่หนิงผู้นั้น เอ๊ะ เย่หนิง คนคนนี้คือใต้เท้าเย่ หากคิดจะฆ่าใต้เท้าเย่ก็ข้ามศพข้าไปก่อน ข้าด้วย ถ้าพวกเจ้าจะลุม พวกเราก็ลุมเหมือนกัน พี่เย่ คุ้มครองใต้เท้าเย่ เอ๋ คุ้มครองใต้เท้าเย่ คุ้มครองใต้เท้าเย่ ไม่เป็นไรนะ ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าตาย สลัด ช่วยปล่อยให้ข้าตายไปเถอะ ชึบ เอ๊ะ พอแล้ว พวกเจ้าเห็นจวนเว่ยอูโหวของข้าเป็นอะไรกัน ใครยังกล้าก้าวเข้ามาอีกก้าวเดียว ตาย ฮึ ใครอยากตายก็ก้าวเข้ามาข้างหน้าได้ ข้าจะสงเคราะห์ให้เอง โหดเหี้ยมสมคำล่ำลือ ทุกท่าน น้ำใจของพวกท่าน ข้าน้อยขอรับไว้ด้วยใจ แต่วันนี้ข้ามาบังคับใช้กฎหมาย เป็นงานของราชการ ทุกท่านกลับไปเถอะ ตั้งใจร่ำเรียน อนาคตเป็นของพวกเจ้านะ แต่ว่า ใต้เท้า เขาฆ่าท่านได้จริงๆนะ พวกเราทนยืนมองท่านตายไปเฉยๆไม่ได้จริงๆ คนบางคนตายไปแล้วก็ยังคงอยู่ตลอดกาล แต่กับคนบางคนถึงยังอยู่ แต่ก็เหมือนตายไปแล้ว เอ๊ะ อี ฉันแค่พูดเอาเท่เฉยๆโว้ย แสงแห่งคุณธรรม จะเซนซิทีฟอะไรนักหนา ไม่ต้องอยากแสดงผลงานขนาดนี้ก็ได้ คนบางคนตายไปแล้วยังคงอยู่ตลอดกาล แต่คนบางคนถึงยังอยู่ก็เหมือนตายไปแล้ว เข้าใจแล้ว ข้าเข้าใจแล้วจริงๆ คนบางคนตายไปแล้วยังคงอยู่ตลอดกาล แต่ว่าเจ้าหน้าที่เย่ ข้าต้องการเจ้าที่ยังมีชีวิต นักปราชญ์ที่ตายไปนั้นมากพอแล้ว วีรบุรุษที่ยังคงอยู่ เหลือแค่เจ้า กล้าทำกล้ารับคนเดียวไม่เลว ใต้เท้าเย่สมกับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ความรู้สึกนี้แปลกๆแฮะ ทำไม ท่านโหวจะไม่ฆ่าข้าแล้วเหรอ ข้าไม่อยากฆ่าใต้เท้าเย่แล้วจริงๆ เยี่ยมไปเลย เยี่ยมพ่อง ผู้คนล้วนกล่าวกับท่านโหวมีจิตใจสกปรก ไม่เห็นกฎหมายในสายตา ละโมบโลภมากในทรัพย์สินของผู้อื่น บ้าคลั่ง ใจป่วย <laughs> ไอ้หมอนี่บ้าหรือเปล่า คนเขาด่าอยู่ยังหัวเราะได้ออกมาได้ มันเป็นเรื่องจริง ข้าเป็นคนเช่นนั้น แต่ข้าไม่อยากฆ่าใต้เท้าเย่ ใต้เท้าเย่คงอยากรู้ว่าเพราะอะไร เชิญกล่าว รีบๆพูด ฉันจะได้รีบแก้ หลายปีก่อนข้าเป็นเพียงบุตรผู้ดีธรรมดาผู้หนึ่งในจิงฉิง ไม่นับว่าเป็นผู้ใหญ่คนโตอะไร ยินดีด้วยใต้เท้า คลอดแล้ว คลอดแล้ว เป็นสตรี ลูกสาว ลูกสาวที่น่ารักของพ่อ ตอนที่ลูกสาวข้าห้าขวบ นางมีพรสวรรค์ เตะตาหอชวินอวี่ ถูกรับเข้าเป็นสาวกทันที ในคืนนั้นที่ข่าวแพร่ออกไป ข้าได้รับสมบัติสิบสามชิ้นที่มีมูลค่าสูงส่ง รวมถึงมุกจากวังมังกรตงไห่ แต่ข้าเป็นเพียงโหวจวี่ผู้หนึ่งจะกล้าใช้สมบัติเหล่านี้ได้ยังไง ข้าจึงทำได้แค่คืนของเหล่านั้นกลับไป แต่ในคืนนั้นเอง พวกเขารีบส่งของที่ล้ำค่ากว่า ดีกว่า มากกว่าเดิมมาให้ข้า กาลครั้งหนึ่ง ข้าเคยคิดว่าชื่อเสียงเงินทองขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวเอง ที่จะทำงานได้ไต่เต้าขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้น แต่นับจากวันนั้นข้าถึงได้เข้าใจ ขอแค่เกาะขาสำนักเซียนไว้ ข้าก็ยืนอยู่เหนือผู้คน ไม่ใช่ว่าข้าเปลี่ยนไป โลกนี้ต่างหากที่เปลี่ยนแปลง ต่อให้ข้าไม่ต้องการ คนอื่นก็นำมามอบให้อยู่ดี นั่นคือความเป็นจริง เหลวไหล เจ้าไม่ต้องการจริงๆ ก็แค่ปฏิเสธต่อไป หมาไม่ขี้แมลงวันไม่ตอม เจ้ามีจิตใจละโมบมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อย่ามาทำเป็นโทษโลกงี้เลยจะดีกว่า ที่ใต้เท้าเย่พูด บางทีอาจจะไม่ไร้เหตุผลซะทีเดียว อันที่จริงบรรพบุรุษของข้าก็ได้ตำแหน่งมาด้วยผลงานทางการทหาร ดังนั้นข้าจึงชื่นชมวีรบุรุษแท้ แม้โลกใบนี้จะขุ่นมัว ยังคงมีใต้เท้าเย่ที่ทำให้ข้ายอมรับได้ ความจริงแล้วเจ้ามีรายชื่ออยู่ในรายการต้องฆ่าของสำนักยู่ฮวา การฆ่าเจ้าไม่ตกมาถึงมือข้าหรอก หลี่ซาน เจ้าทำมันเรื่องบ้าบออะไรไว้พูดออกมา ถึงกับถึง ถึงกับเดือดร้อนให้ใต้เท้าเย่ต้องยกพลกำลังมา ท่านโหว ข้า ข้าไม่รู้เรื่อง แม่งเอ้ย มันเรื่องอะไรกันล่ะ ข้าคิดไม่ออกจริงๆนะ ไม่รู้งั้นเหรอ เห็นคนผู้นี้แล้วพอจะนึกออกบ้างหรือยัง